นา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 คนคนคน
แล้วความตั้งใจเรานี่จะระบายน้ำให้ได้ภายในวันที่
จะระบายวันนี้แหละค่ะ
4 นี้เลยเหรอ
เพราะว่ามันหลายวันแล้วเราขุดมานี่หลายวันแล้วก็ทางข้าราชการเขาจะกีดขวางเรายังไงเราก็ไม่รู้
ซึ่งจริงๆคือจะว่าไปตรงๆแล้วอันนี้มันก็ผิดกฎหมายนะ ใช่ไหม
ก็ผิดกฎหมายค่ะ แต่ความจริงก็คือความจริงเราไม่มีทางเลือกแล้วค่ะ ใครจะช่วยเราก็ช่วยไม่ได้ นอกเหนือจากนั้นที่เราจะช่วยพวกเราเองคือพ่อแม่และลูกๆหลานๆค่ะ
คือถ้ากับว่าตอนนี้ถ้าจะโดนตำรวจมาเอาตัวไปติดคุกติดตารางก็ยอมแล้วใช่ไหม
ก็ยอมค่ะ
ถ้าไปก็ต้องไปทั้งครอบครัวเลย
ก็ไปทั้งครอบครัว เพราะว่าเราไม่มีอะไรแล้ว
ไปอยู่น้ำลูกน้ำหลานคุณ สังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะตังสังฆสัง โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจรณะสัมปันโน วาธรรมสาสัตเทตถาเทวมนุสานังสุโตภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติโกกาล
เมื่อกี้พายุเพิ่งผ่านไปนะครับ ตอนนี้ฝนตกลงมาค่อนข้างหนักทีเดียว แต่ว่าลูกๆของคุณยายไฮก็ยังไม่ยอมที่จะหยุดทำงานนะครับ ยังคงออกมาทำงานกันกลางฝน คงเป็นเพียงแค่พยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ ก็คือแค่เอาเต็นท์บางๆมารอง มาผูกไม่ให้ปลิวไปกับสายลม เพราะว่าทุกคนมุ่งมั่นมากนะครับ เพราะว่าเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ 4 แล้ว ยังไงต้องพยายามที่จะระบายน้ำออกจากฝายให้ได้ภายในวันนี้
สาธุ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 คุณพระพุทธพระธรรมคุณพระธรรมพระธรรมคุณพระเจ้าพระธรรมคุณเทวบุตรคุณเทวดาคุณพระเจ้าองค์ตื่นองค์แสนขอให้ระงับกับหายสาลูกหลานยานเป็นลมเป็นแรงสาธุสาธุสาธุให้ผู้ขาชนะข้าแผ่ข้าศึกศัตรูตามคุณครูบาอาจารย์ สิทธิสิทธิสิทธิพระวันตุเต
<laughs>
อิมินาสกาเลนากังพุทธังโอสยามาอิมินาสกาเลนากังธัมมัง
ตอนนี้เวลาเกือบ6 โมงเศษแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตก แล้วก็หลังจากที่พยายามกันมาตลอดทั้งวัน ในที่สุดตอนนี้คุณยายไฮแล้วก็บรรดาลูกๆทุกคนนะครับ ก็ตัดสินใจแล้วว่า หลังจากเสร็จพิธีกรรมนี้ก็จะทำการ ระบายน้ำออกจากฝาย เพื่อที่จะได้เห็น ที่นาที่จมน้ำอยู่เป็นเวลา 27 ปี อีกครั้งหนึ่งครับ
เอาเขามาเอาเขามา
ยายนั่นอะไรครับ
จะล่องเรือให้เขา พญาครุฑและพญานาค ให้เขาเอาเคาะเข็นไปด้วย
ครับ ยายครับ หมายความว่าเดี๋ยว ระบายน้ำออกหมด น้ำแห้งยายจะได้เห็นที่นาของตัวเองแล้วเหรอ
จะเห็นที่นาไม่เห็น27 ปีแล้ว
ครับ
ที่นา ไม่มีที่นา27 ปีแล้ว ที่นาไม่ใช่ว่าผืนเล็กๆนะ ผืนที่นี้ก็ตรงโน้น พาหมูเขานั่น
ครับ
ที่โน้นก็ตั้งแต่ที่นี่ไปถึงที่โน้น บ้านกกตาล
แล้วยายจะทำยังไงต่อครับจะลงไปทำนาเหรอ
ขอเอาจะลงไปทำนา
ปีนี้ตกกล้าได้ดำนาผมสิเอาข้าว1,000โลดปีนี้
เรามีความมั่นใจว่าเราจะได้นาคืนเร็วๆเนี้ยดีใจอะค่ะ ไม่รู้จะบอกยังไงมัน วันเนี้ยเราได้ยกภูเขาที่ทับอกแม่
ไปหมดทุกคนผู้ชายอยู่แต่เล็กน้อย
ตอนนี้การนั่งรอของทุกคนอยู่ที่นี่นะครับในหนึ่งก็อาจจะเป็นการนั่งรอที่จะได้เห็น ผืนนาของตัวเองหลังจากที่ไม่เคยเห็นมาเลยตลอด 27 ปีที่ผ่านมา หรืออีกในหนึ่งก็อาจจะบอกได้ว่าทุกคนกำลังนั่งรอเพื่อจะมอบตัว เพราะเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐและก็ผู้ที่ ดูแล คงจะต้องมาดำเนินการเอาผิดทางด้านกฎหมายกับครอบครัวของคุณยายไฮอย่างแน่นอน เดี๋ยวคืนนี้ยายจะรออยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
รอแล้วค่ะบ่ได้หนี้นาแหละ ที่เฮาเองเด้น้องลูก
ครับ แล้วยายนั่งรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวตำรวจมาเขาจะมาจับตัวไปยายไม่รีบไปก่อนเหรอ
ไม่ไป ให้ฉันหนีนะฉันไม่หนีหรอก
ครับ
จะไปทำนาใครใครก็ไม่ให้ทำ เราจะไปทำที่ไหนถ้าเราไม่มีนาเราก็เอานาเราคืนนาเรามีอยู่ไม่ให้เรามีนา
ครับ
แล้วก็จะเอาที่เราคืน
ยายแต่ว่าวันนี้มันเหมือนคล้ายๆเป็นบทสรุปเลยใช่ไหมครับว่าแสดงว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ที่เราพยายามมาทุกวิถีทางขายวัวขายควายขายที่นาเพื่อไปร้องเรียนจนหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้ผล นั่นหมายความว่าคือท้ายที่สุดแล้วมาลงเอยตรงที่ว่า
ตนของตนเป็นที่พึ่งของตน
ครับ
เราอยากเราไม่กินใครจะกินให้เรา เราอยากได้เราไม่หาใครจะหาให้เรา
บางคนก็บอกว่าเขาได้ค่าเขาให้ค่าชดเชยไปแล้วแล้วยายก็ได้ค่าชดเชยไปแล้วจริงไหมครับ
ไม่จริง ไม่จริง ถ้าฉันได้ค่าชดเชย10 ล้าน5 ล้าน2 ล้านครอบครัวฉันจะเป็นอย่างนี้เหรอ กลัวแม่สิพ้นมาซ้ำนี่ลูกเอ้ยน้ำตาได้มือละคุ
แม่ยายสำหรับยายเนี่ยที่ดินผืนนี้มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงชีวิตของเราเหรอครับหรือมันหมายถึง
แม่นั่นบ่แม่นว่าสิหมายแต่ในชีวิตของแม่ผู้เดียว หมายชีวิตทั้งหมดลูกหลานเหลนหลอนหัวซ่อนเกิดใหม่
คือมันหมายถึงทั้งคนที่อยู่กับคนที่กำลังจะเกิดมาด้วย
จ้า
ยายที่ยายต้องสู้มาขนาดนี้นะครับทำไมยายถึงรู้สึกยายผูกพันกับที่ดินของยายมากเป็นพิเศษ
แม่สิเล่าประวัติสู่ฟังเด้อนี่ละตอนแม่ให้บ่เศร้า มาเห็นหน้าผัดได้ว่าแต่หน้าผัดบ่มีที่ทำกิน มาคิดใส่บุญคุณของพ่อของแม่ได้ไปเห็นถาดแม่ ถาดก็มีแต่กระดูกบ่มีชีวิต แล้วแม่อยู่บ่ได้คันไปวัดแม่ก็ให้มาได้ ลูกหลานว่าเจ้าให้หยังแม่เฒ่าให้กูมาหาแม่กูก็มีตั้งแต่กระดูก กูชื่อตั้งแต่แม่แต่กระดูกกูไปหาหน้ากูก็มีตั้งแต่นอนสถานเป่าที่ดินหน้ากูก็บ่มีสิทธิ์กูเต็มขันกูเสียค่านาทุกปี นี่ฉันเป็นกรรมเป็นเวรน้ำหน้าฉัน ถ้าบ่ให้มันก็แค้นขึ้นมามันอัง ถ้าได้ยินบ้านเมืองเว้าน้ำตาตกลงท้อง เป็นหยังน้อจังมาเป็นจังสีนายนี่ บ่ซื้อตรง น้อ นายพะวงเหลือหายตายไปบ่คืดฮอดนายบ่มีบ่อนจอดคืดฮอดแล้ว หวังต้ม ราษฎรนอ มือนเมื่อเอาไม้เด้อสูมาตั้งไว้นี่ เนาะมันจังสิลำหอดหูนายอำเภอ